ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้เราจะมา random ดูพลังงานความรักของเพื่อนๆกันนะคะว่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ คลิปนี้ใช่พลังงานของเพื่อนๆไหมนะคะ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ สามารถรับชมได้ทุกท่าทุกราศีสำหรับคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการ support ให้กับช่องของเรานะ มาดูซิพลังงานความรักของเพื่อนๆนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น เป็นยังไงในช่วงเวลานี้ เป็นพลังงานของ การตื่นรู้ก็ได้นะคะ หรือว่ามีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณแล้วทำให้คุณเติบโตขึ้นนะคะ หรืออาจจะเรียกว่าความเจ็บปวดที่งดงามก็ได้บางคนนะคะ ผ่านเรื่องราวหนักๆมานะคะ ผ่านสถานการณ์ที่ ทำให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตนะคะนะ เป็นพลังงานแบบนั้น เป็นพลังงานของการตื่นนะคะ มองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่แบบมาใน อุปสรรคเนาะ คุณก็มองเห็น โอกาสมองเห็น เหมือนเป็นการเรียนรู้อะนะคะ พลังงานของคุณในช่วงเวลานี้นะคะ มองว่าตัวคุณเองเนี่ย มีเสน่ห์มากๆนะ แล้วก็ ถ้าเกิดคุณมีคนที่อยู่ในใจก็มองว่าเขาคนนั้นก็ crazy คุณมากนะคะ เขาหลงใหลในเสน่ห์ของคุณ ในความเป็นคุณนะคะ คุณเปล่งประกาย คุณออร่านะคะ คุณดูแบบ สดใสนะคะ น่าดึงดูดใจ ดูร้อนแรงนะคะ แล้วก็อบอุ่น เป็นพลังงานยังไงคะในช่วงนี้ ช่วงนี้คุณอาจจะแบบ งานเยอะงานยุ่งนะคะ เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะ ช่วงนี้นะ เป็นช่วงขาขึ้นของคุณก็ได้นะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นกมองว่าตัวคุณเองเนี่ย มีความสม่ำเสมอเกิดขึ้นนะคะ ใน ความรักของคุณเนาะ จะมีโอกาสได้เจอกันนะคะ ถ้าเกิดคุณต่างคนต่างมีงานเยอะ มีหน้าที่มีภารกิจนะคะ ภารกิจที่ต้องทำต้องรับผิดชอบเนาะ คุณกับเขามีโอกาสที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ หรือว่ามีความคิดถึงเนาะ มีความปรารถนา แล้วก็ยังมีความรู้สึกเชื่อมโยงถึงกันและกัน มีความรู้สึกว่ายังเป็นความสุขของกันและกันอยู่นะคะ เป็นพลังงานแบบนั้น ขอดูความรู้สึกของใครคนนั้นนะคะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยจริงๆนะคะ คือคุณน่าดึงดูดใจอย่างที่บอกไป คุณน่าดึงดูดใจ คุณ คุณมีเสน่ห์นะคะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้อะค่ะ มีการคิดวนคิดซ้ำเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ คนคนนี้เนาะ เหมือนเขาหลงคุณมากนะ แล้วก็คุณเป็นพลังงานดีๆอะค่ะ ที่เขาได้รับ เนาะ เหมือนกับว่าเขาแฮปปี้มากเลยอะกับการที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ แม้ว่าบางคนเนี่ยคือสถานะอาจจะยังไม่มียังไม่ชัดเจนนะคะไพ่ใบนี้อาจจะเป็นในลักษณะของคนคุยนะคะ คุณก็โสดเขาก็โสดอะไรอย่างนี้ก็ได้ ไม่ได้มีสถานะ แต่ก็เป็นอะไรที่เขาแฮปปี้มากๆเลยนะ เหมือนคุณเข้ามาเป็นความสุขของเขามากยิ่งขึ้นนะคะเขาอาจจะอยู่คนเดียวได้มีเสน่ห์นะคะ ดูแลตัวเองได้ แต่ตัวเขาเองเนี่ยเขารู้สึกว่าการมีคุณเข้ามานะเป็นอะไรที่แบบ มีความสุขมากขึ้นนะคะทำให้ ชีวิตของเขาเนี่ยมันสดชื่นนะคะ มีสีสันมากขึ้น มีชีวิตชีวาอะไรอย่างเงี้ยนะ มีกำลังมีพลังที่จะแบบ ตื่นขึ้นมาทำงานในทุกๆวันใช้ชีวิตของเขาอะไรเงี้ย คือทำให้ชีวิตของเขาเนี่ย มันมีความสุขนะคะ มีความหมายมากขึ้นนะ นกมองว่าสิ่งที่เขารู้สึกก็คือเขาคิดว่าความรักครั้งนี้นะ เป็นอะไรที่คุ้มค่ากับ การที่เขาจะเสี่ยงนะคะ ถ้าเกิดความรักครั้งนี้มีอุปสรรคนะคะ มีความยากอยู่ นกมองว่าตัวเขาเองอะ ฟังเสียงหัวใจมากๆเลยอะคือเขาจะไม่ได้ กลัวกับอุปสรรคที่มีนะคะ คุณเกี่ยวข้องกับคนทางไกลได้เนาะ พลังงานของไพ่สามไม้นะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือคนที่เจอกันผ่านโลกออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะ เขารอเวลานะคะ คนคนนี้เหมือนรอเวลาที่จะได้มาเจอคุณนะคะ หรือ เขามีความปรารถนาอย่างยิ่งอะที่แบบ คิดถึงเรื่องระหว่างคุณและเขานะคะ เขาน่าจะแบบอยากพัฒนาแหละนะคะไพ่ใบนี้ คนคนนี้นะคะ เขาชื่นชมในความเป็นคุณนะ คุณน่าจะเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถนะคะ หรือตัวเขาเนี่ย ตอนนี้นะคะ คือเขาโฟกัสมาที่คุณนะ เขาจดจ่อจดจ้องมาที่คุณนะคะ คุณเป็นคนเดียวอะที่เขาปรารถนา แม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ฮอตนะคะ มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ มีโอกาสเข้ามามากมายให้เขาได้เลือกเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ย สนใจคุณนะ เหมือนเขาเปิดรับ เหมือนเขาโฟกัสมาที่คุณนะคะ ขอดูซิแล้ว action ของเขาล่ะคะ action ของเขานะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจ เขาจะทำให้คุณรู้สึกสงบ นะ คือนกมองว่าคุณกับเขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ หรืออยู่กันคนละที่เนี่ยนะ นกมองว่าเขาจะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้คุณรู้สึกมั่นใจแล้วก็เชื่อใจในความรักของเขาในความสัมพันธ์นี้นะคะ อุ๊ย 2ถ้วยนะคะ นกมองว่าคนคนนี้ เขารักคุณนะคะ แล้วก็ เขาน่าจะสื่อสารบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้คุณได้รู้นะคะว่าตัวเขาเองเนี่ย เขามั่นคงกับคุณนะ action ของเขาคือเขาจะมั่นคงกับคุณ เขาจะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยที่จะรักในความสัมพันธ์นี้มากๆนะ แล้วก็ไพ่2ถ้วยนะ เป็นพลังงานของการแบบ อาจจะมีการตัดสินใจพูดคุยกันนะคะ ตกลงเป็นแฟน แล้วก็ มีคำพูดบางสิ่งบางอย่างที่สื่อสารให้รู้ว่าเนี่ยนะ พร้อมที่จะไปต่อด้วยกัน แล้วก็จะไม่ปล่อยมือกัน จะไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้นะคะ นกมองว่าความรักครั้งนี้จะเหนียวแน่นมากขึ้น ดูจากภาพใบนี้นะ ไพ่ใบนี้เนาะ จับมือกันไว้แน่นเลยอะ คงจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวของคนคนนี้ เขาจะใส่ใจ เขาจะทนุถนอมความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะทำให้ความรักครั้งนี้เติบโตขึ้นนะคะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังหยั่งรากลึกนะคะ กำลังที่จะแบบ เติบโตไปเรื่อยๆเนาะ เพื่อที่จะให้ความรักครั้งนี้นะ ได้พัฒนานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้เนาะ มาดูไพ่สรุปนะคะสำหรับ คลิปนี้นะ ไพ่สรุปนะคะ Emperor นะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ หรือคนที่แบบ มีอำนาจในการสั่งการนะคะ เล่นการเมือง ทำงานเกี่ยวกับการเมืองนะคะ แล้วก็คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดูสวยดูหล่อนะคะ ดูเท่เนาะ เป็นคนที่ดู คลิปลุกนิดหนึ่งนะ ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ นกมองว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มีการเปิดใจกันมากขึ้นนะ เปิดใจ เปิดรับนะคะ แล้วก็ มีความมั่นใจเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะมั่นใจในตัวเขามากขึ้น เขาก็อาจจะมั่นใจในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะ นกเห็นปลายทางที่คุณทั้งคู่จะได้สมหวังนะ ไพ่10ถ้วยนะคะ ความรักที่สมหวังนะ บางท่านบางคนคุณอาจจะ คุยกับคนที่เขาเคยแต่งงานมาก่อน มีครอบครัวมาก่อนนะคะ หรือตัวคุณเองนะคะ ที่เคยผ่านการแต่งงานผ่านการมีครอบครัวก็ได้นะ นกมองว่าเนาะ ความรักของคุณและเขาเนี่ยนะมีโอกาสได้สมหวังนะคะ ได้เป็น คู่ชีวิตของกันและกัน ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะ ความรักของคุณกำลังจะแบบมีความสุขมากๆนะ ดูสิ ถ้ามีอุปสรรคก็มองว่า คุ้มค่านะคะ คุ้มค่ากับการที่จะแบบ ฟันฝ่ามันไปด้วยกัน แล้วก็เพื่อที่จะได้ ลิ้มรสนะคะ ความหวานหอมของ ความรักครั้งนี้นะคะ ที่มันแบบสมหวังนะคะ ไปถึงฝั่งฝันไปถึงปลายทางเนาะ มีพลังงานนะคะ มีพลังงานของ ธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะ ราศีเมษนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ จริงๆเป็น พลังงาน แรนดอมนะ ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานตรง ก็คือเป็นเรื่องราวของคุณนะ มีชาววันอังคารขึ้นมานะคะ นกก็จะอาจจะไม่แบบอ่านธาตุเท่าไหร่นะคะ ราศีเท่าไหร่นะ อาจจะไม่ได้พูดนะคะ แต่เราเน้นในเรื่องของ เรื่องราวนะคะ ที่ตรงกับคุณมากกว่าเนาะ ขอไพ่แนะนำคุณหนึ่งใบนะคะ จริงๆไพ่บอกว่า อยากให้คุณไว้ใจนะคะ อยากให้คุณไว้ใจความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่อยากให้คุณเอาความเจ็บปวด ในอดีตนะคะ ทำให้คุณมีกำแพง ทำให้คุณรู้สึก ไม่ปลอดภัยในความรักครั้งใหม่ในความสัมพันธ์นี้ เนาะ คุณอาจจะเคยผ่านอะไรมามากมายนะคะ ทำให้คุณรู้สึก กลัวนะคะสงสัยหรือรู้สึกไม่ปลอดภัยในเรื่องของความรัก ไพ่ก็น่าจะบอกคุณว่า ไม่อยากให้คุณแบบ รู้สึกไม่ปลอดภัยเนาะ ก็คือเหมือนกับว่าอดีตก็คืออดีตนะคะ ถ้าคุณได้มีความรักครั้งใหม่แล้วนะคะ คุณก็ เริ่มต้นใหม่เนาะ ไม่อยากให้ยึดติดกับพลังงานเดิมๆนะคะ ความรู้สึกเดิมๆนะ เพราะว่า คนละคนนะคะ คนละเวลาเนาะ ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์ เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจก็ติดต่อมาได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ